สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อของ 13 คำถามยอดฮิตในการสัมภาษณ์งานของเด็กโลจิสติกส์ซึ่งมีน้องๆที่ติดตามเพจเนี่ยนะครับถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าในการสัมภาษณ์งานโลจิสติกส์เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างจะมีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พี่จะมีคำถามมาให้เราได้เตรียมตัวแล้วก็บางหัวข้อพี่อาจจะมีคำตอบเสริมให้กับพวกเรานะครับเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียในการที่จะไปสัมภาษณ์งานเพื่อที่จะให้เราได้รับการคัดเลือกเข้าทำงานได้มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับมาดูคำถามที่1นะครับเชิญแนะนำตัวเองครับคำถามแรกก็คือให้เราเชิญแนะนำตัวเองถ้าผู้สัมภาษณ์ถามเราอย่างนี้นะครับก็เราก็เริ่มแนะนำตัวเองใช่ไหมครับผม ในจอร์จนะครับปัจจุบันทำอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคไหมครับอันนี้คือการแนะนำตัวเองเนาะแต่ละที่แต่ละคนก็จะมีวิธีการแนะนำตัวเองที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่หลักการมันก็คล้ายกันอะแนะนำตัวเองชื่อเล่นชื่ออะไรต่างๆนะครับปัจจุบันนี้พักอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ข้อที่2ครับที่ท่านต้องเจอนะครับก็คือว่าคิดว่าตัวเองมีความสามารถเด่นในเรื่องอะไรและมีจุดอ่อนในเรื่องอะไร นะครับอันนี้เขาอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยสามารถจะประเมินตัวเองได้ไหมว่าเรามีจุดแข็งในเรื่องอะไรเราก็พูดจุดแข็งของเราอย่างเช่นนะครับจุดแข็งของผมสมมติผมบอกว่าผมทำงานเป็นทีมได้ดีนะครับผมมีความรับผิดชอบถ้างานไม่เสร็จเนี่ยนะครับอย่างเยี่ยมงานเก่าหรือผมก็จะรับผิดชอบในงานของผมผมก็จะแพลนแล้วก็จะทำให้เสร็จตามกำหนดเวลาที่ผู้บริหารกำหนดไว้หรือหัวหน้ามอบหมายไว้ผมก็ต้องรับผิดชอบในงานตัวนี้ผมมีความซื่อสัตย์อย่างถ้ามีเคสเล่าเราก็อาจจะเสริมเข้าไปได้อย่างเช่นมีเคสกรณีที่เพื่อนร่วมงานหรือรุ่นน้องอะไรต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับขโมยของอะไรอย่างเงี้ยออกไปจากในคลังสินค้าของเราอย่างเงี้ยนะครับผมไปเจอนะครับผมก็นะครับได้แนะนำตักเตือนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเขาทำตามก็โอเคถ้าเขาตามผมก็สามารถที่จะ ผมก็ไปแจ้งหัวหน้างานว่านะครับมันมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือมีความซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็กับตัวองค์กรเนาะแล้วก็อีกอันนึงเราอาจจะบอกว่าผมเป็นคนที่รักษาคำพูดผมพูดคำไหนผมก็จะทำให้ได้ตามที่ผมรักษาคำพูดเห็นไหมครับแล้วก็ผมมีความขยันนะครับพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะผมค่อนข้างที่จะมีความขยันแล้วก็กระตือรือร้นผมอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการแล้วก็ผมมีทัศนคติที่เป็นบวกที่ทัศนคติที่ค่อนข้างดีกับตัวเองแล้วก็กับตัวเพื่อนร่วมงานกับสภาพแวดล้อมกับองค์กรผมจะมองโลกในแง่ดีเสมอนะครับอย่างเช่นถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็จะไม่โทษอะไรผมก็จะพยายามที่จะแก้ปัญหาให้มันคลี่คลายไปแล้วผมจะมองเรื่องของความเป็นไปได้ใหม่ๆผมจะไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามากับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สัมภาษณ์งานหรือทางเจ้าของกิจการเนี่ยครับต้องการในส่วนของตัวบุคลากรที่เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือจุดแข็งนะถ้าเรามีเราก็เสริมเข้าไปโอเคไหมครับต่อมาครับจุดอ่อนครับจุดอ่อนก็เรื่องอะไรนะครับให้เราพูดก็ เรามีจุดอ่อนอะไรเราก็พูดเข้าไปแต่ว่าก็อาจจะระวังนิดนึงบางทีจุดอ่อนของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นแผลที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถรับเราเข้าไปได้หัวข้อที่3นะครับที่มักจะเจอก็คือเรื่องของโลจิสติกเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยดีไหมเราเจอคำถามนี้เพราะเราจบโลจิสใช่ไหมก็อธิบายไปนะครับตามที่เราเรียนมาเลยนะอันนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับต่อมาครับหัวข้อที่4นะครับเรียนโลจิสติกมาเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยบางทีเราเจอคำถามเงี้ยโยนไปเลยน้องเรียนโลจิสติกมาเนี่ยน้องได้ความรู้อะไรบ้างลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะครับเราก็ถ้าเรามี concept ที่มันแม่นนะครับที่เราเรียนมาเนี่ยที่มันแม่นแล้วก็เนี่ยเราก็จะสามารถอธิบายได้เป็นฉากฉากใช่ไหมครับโลจิสติกเนี่ยมันคืออะไรประกอบไปด้วยกิจกรรมอะไรบ้างซึ่งแต่ละกิจกรรมมันมีหน้าที่อะไรและมันส่งผลต่อในเรื่องของตัวต้นทุนแล้วก็ความพึงพอใจลูกค้าได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับโอเคไหมครับนี่ข้อที่4นะครับมาดูข้อที่5ครับก็คือว่านะครับกิจกรรมโลจิสติกเนี่ยมีอะไรบ้างลองเล่าอธิบายให้พี่ฟังหน่อยมันก็โยงกับข้อเมื่อกี้ครับลองเล่าที่กิจกรรมโลจิสติกมีอะไรบ้างอาจจะเป็น9กิจกรรมนะครับหรือ13กิจกรรมหรือ15กิจกรรมอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราที่ได้เรียนมาแต่ละที่นะครับเพราะว่าในกิจกรรมโลจิสติกเนี่ยแต่ละที่มันก็ได้ยามกัน มัน9กิจกรรมบ้าง13กิจกรรม15กิจกรรมบ้างมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมครับแต่ว่าคือมันก็หลักมันคล้ายๆกันมันไม่หนีกันนะครับอย่างผมใช้เนี่ยผมจะใช้9กิจกรรมของสำนักโลจิสของกองโลจิสติกกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็หาสามารถที่ไปดูคลิปพวกย้อนหลังได้ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ให้เราจำให้ได้แล้วก็อธิบายให้ทางผู้ รับการผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยได้เข้าใจนะโอเคไหมครับต่อมาครับช่วยอธิบายงานที่ทำงานเก่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างลองอธิบายดูซิน้องอธิบายที่ทำงานเก่าให้พี่ฟังหน่อยว่า เราเนี่ยทำอะไรบ้างเราก็เล่าไปนะครับนะครับผมทำหน้าที่อยู่ในแผนกขนส่งหรือผมทำหน้าที่อยู่ในคลังสินค้าเป็นหน้าที่คลังสินค้าเนี่ยหน้าที่ของผมก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เราก็เล่าเข้าไปว่าเราทำอะไรบ้างนั้นพวกนี้มันต้องเกิดจากการเตรียมตัวนะเพราะว่าเวลาถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยมันไม่ทันนะครับเวลาจะมีคิดตอนที่โดนสัมภาษณ์เนี่ยไม่ทันละนะครับแล้วเตรียมตัวว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราทำอะไรบ้างแล้วเรามีโปรเจกต์พิเศษอะไรบ้างอันเนี้ยก็ควรจะมาโชว์นะอย่างเช่นผมทำโปรเจกต์ในเรื่องของตัว cost saving ให้กับบริษัทนะผมทำไคเซนให้กับองค์กรผมทำ5สอในคลังสินค้าทำไคเซนในขนส่งทำไคเซนในจัดซื้ออะไรต่างๆสามารถลดต้นทุนให้กับบริษัทในครั้งนั้นในโปรเจกต์นั้นได้เป็นมูลค่าเท่านี้กี่บาทกี่บาทก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ ผู้สัมภาษณ์นะครับได้พิจารณาเห็นนะครับว่าเราสามารถทำประโยชน์ให้กับองค์กรได้โอเคไหมครับตัวต่อมาครับข้อที่7ก็คือเรื่องของระหว่างเรียนนะครับข้อที่7นะระหว่างเรียนแล้วก็ฝึกงานเนี่ยที่ไหนได้อะไรบ้างแล้วก็ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเราได้อะไรมาบ้างในระหว่างเรียนหรือฝึกงานนะครับเราก็เล่าไปนะฝึกงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเด็กจบใหม่นะครับเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทำงานเขาก็จะถามจี้ว่าฝึกงานเนี่ยเราเคยฝึกงานไหมนะลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าฝึกงานเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับอันนี้เราก็ต้องอธิบายแล้วนะครับผมได้เข้าไปฝึกงานเนี่ยผมได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงใน การทำงานนะครับผมได้เห็นว่านะครับในการทำงานแต่ละตำแหน่งนะที่ผมได้ไปทำเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็มันมีแต่ละตำแหน่งมันมีหัวใจสำคัญที่ผมได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ได้เป็นประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยเติบโตแล้วก็เอามาปรับปรุงในการที่จะทำงานให้กับทางพี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมครับนี่ก็ว่าไปเนาะข้อที่8ครับทำไมถึงออกจากที่ทำงานปัจจุบันสำหรับบางคนทำงานปี2ปีแล้วบางทีอยากจะเปลี่ยนงานถูกต้องป่ะนะครับเราบางทีทำ2ปีเปลี่ยนงานอ่ะไปเจอที่ใหม่อย่างเงี้ยนะครับไปสัมภาษณ์ที่ใหม่แล้วทำไงครับทำไมถึงอยากออกจากงานปัจจุบันล่ะในเมื่อทำงานอยู่แล้วมันก็ดีอยู่ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะบอกว่าอ๋อเพราะว่าผมอยากจะได้งานที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้นผมอยากจะเจริญก้าวหน้านะครับผมอยากจะทำบริษัทที่มันมีมาตรฐานแล้วก็เปิดโอกาสผมได้ใช้ศักยภาพที่ผมมีอยู่ให้มากขึ้นเห็นไหมครับเราก็พูดแนวนี้แต่อย่านะมีข้อห้ามนะครับข้อห้ามเรื่องนี้สำคัญนะครับก็คือว่าอย่าบอกว่าที่ทำงานเก่าไม่ดีคนไม่ดีสภาพแวดล้อมไม่ดีคืออย่าโทษที่ทำงานเก่าเพราะมันเป็นทัศนคติที่ negative ไม่ดีต่อตัวเราอ่ะคือต่อองค์กรอ่ะแล้วก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ไม่ดีพอมาทำงานที่ใหม่เขาก็จะไม่อยากรับนะครับทัศนคติไม่ดีเพราะเวลาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยเราก็จะมองเป็นลบมองเป็นลบอย่างเดียวใช่ไหมครับมาดูตัวข้อที่9นะครับถ้างานไม่เสร็จนะแล้วต้องอยู่ดึกๆเนี่ยเพื่อเคลียร์งานเนี่ยเราอยู่ได้ไหมบางทีเราเจอคำถามนะน้องแล้วถ้าสมมติพี่สั่งงานไปแล้วงานไม่เสร็จต้องอยู่ดึกทุกวันเลยนะครับเราอยู่ได้ไหมตอนนี้ผมก็เจอตัวเองเลยตอนทำงานนะครับอยู่ได้ไหมผมบอกว่าผมอยู่ได้ผมบอกว่าอย่างที่เก่าผมเนี่ยผมก็ยกเคสเลยนะที่เก่าผมปัจจุบันเนี่ยนะครับผมทำงานเนี่ยจัดของไม่เสร็จลูกน้องจัดไม่เสร็จผมก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนกับลูกน้องแล้วก็คอย support ลูกน้องอะไรต่างๆแสดงสปิริตออกมาอันนี้เขาต้องการรู้สปิริตของเราว่าปัจจุบันนี้สปิริตของเราเป็นไงบ้างเราแฟร์ไหมนะครับเราบางคนมันอาจจะแบบมองว่าเลิกงานแล้วก็กลับบ้านเลยอะไรเงี้ยไม่สนใจไม่มีคนรับผิดชอบนี่เขาจะมองการดูสปิริตด้วยความรับผิดชอบของเราฉะนั้นก็ต้องตอบเป็นประมาณแนวนี้เนาะมาดูคำถามข้อที่10นะครับก็คือถ้าเพื่อนทำงานผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยแล้วมีผลกระทบกับเราเนี่ยน้องคิดว่าจะทำยังไงเขาจะดูทัศนคติของเราเนาะถ้าเพื่อนทำงานผิดพลาดบ่อยๆน้องแล้วกระทบกับเราเราจะทำไงนะครับเราก็หนึ่งก็คือเราอาจจะบอกว่านะครับผมก็จะไปคอย ไปเตือนเพื่อนเนาะนะครับแล้วก็ไปสอนงานเพื่อนเพื่อให้เพื่อนได้ทำงานที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่กระทบแล้วก็อธิบายเหตุผลว่ามันกระทบกับเพื่อนแล้วเนี่ยมาส่งต่อเราด้วยฉะนั้นเราช่วยกันทำงานแล้วผมก็มีเวลาผมก็ไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เขามองว่าการทำงานลักษณะเป็นทีมเนาะนะครับไม่โทษเพื่อนแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะก็ไปว่าเพื่อนไปว่าเพื่อนอย่างเงี้ยแสดงว่าทัศนคติในการทำงานอาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับมาดูคำถามข้อที่11นะครับก็คือเรื่องของการใช้เราใช้โปรแกรมอะไรได้บ้างนะครับจะมีคำถามในลักษณะนี้บางทีโยนเข้ามานะครับน้องใช้โปรแกรมอะไรได้บ้างอาจจะอธิบายไปนะครับผม ใช้โปรแกรม Excel ได้ในระดับที่ดีมากนะครับผมทำ Database ผมทำ Data Sheet ผมทำเขียน Visual Basic ใน Excel VBA อะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็โชว์จุดแข็งของเราขึ้นมานะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ Excel เนี่ยนะครับในหลายองค์กรเนี่ยยังต้องถึงจะใช้โปรแกรมที่ ERP ที่มันดีๆเนี่ยแต่ก็ยังต้องมาใช้ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในการวิเคราะห์ข้อมูล analyze ข้อมูลอะไรต่างๆแล้วก็ตัวต่อมาครับเงินเดือนที่ขอมาเนี่ยลดได้ไหม นะครับถ้าน้องเจอคำถามนี้นะเงินเดือนขอมาลดได้ไหมโอ้โหนะเป็นไงครับเราอยากได้งานใช่ป่ะเราอยากได้งานเราก็จะบอกว่าเป็นไงครับอ๋อลดได้ครับพี่ปกติเนี่ยเรียกไป 18,000 หรือ 20,000 อย่างเงี้ยนะครับสมมตินะเรียกไป 20,000 นะครับเงินเดือนแค่ขอลดได้ไหมปรากฏว่า เราก็อยากจะได้งานนะครับเราก็บอกว่าอ๋อลดได้ครับพี่หนูก็ตั้งมาเผื่อๆอย่างเงี้ยไม่โอเคงั้นเราก็ยืนยันเลยว่าเงินเดือนที่ผมให้ผมเขียนมาเนี่ยนะครับ 20,000 เนี่ยผมว่าสิ่งที่ผมเนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยมันน่าจะได้มีคุณค่ามากกว่านี้นะครับตัวเงินเดือนผมนะอันนี้ก็เราก็ตอบไปเลยว่าไม่สามารถลดได้ไม่ลดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าคุณค่าผมที่ผมจะมอบให้กับบริษัทเนี่ยมันมากกว่าตัวเงินเดือนผมที่บริษัทให้แน่นอนอันนี้ให้ตอบด้วยความมั่นใจเลยพยายามให้ผู้ที่สัมภาษณ์ของเราเนี่ยเห็นศักยภาพของเราว่าโอ้โหเฮ้ยคนเนี้ยไม่ธรรมดาเว้ยคนนี้มันแน่จริงเว้ยมันเงินเดือนมันยัง บางคนส่วนใหญ่มันจะลดกันโอเคไหมแล้วเราไม่ลดเนี่ยเขาจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ น่ารับมาแล้วทำประโยชน์ให้บริษัทแล้วเขาพูดแบบหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำเสียงเต็มโอเคไหมครับข้อที่3ข้อสุดท้ายก็คือว่าน้องคิดว่าทำไมพี่ควรจะรับน้องเข้าทำงานนะครับอันนี้อาจจะเสริมไปก็ได้ว่านะครับเรามีข้อดียังไงหรือเราบอกว่าถ้าผมทำที่นี่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าใน scope งานที่ผมได้ศึกษาที่พี่ประกาศมาแล้วเนี่ยนะผมดูแล้วเนี่ยนะครับทุก scope งานเนี่ยผมสามารถทำงานได้แล้วผมสามารถที่จะทำได้มากกว่านั้นอีกผมสามารถมาเสริมในเรื่องของตัวที่พี่ยังขาดอยู่อีกเพื่อให้ทางสินค้าหรือบริษัทของพี่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือให้ขนส่งหรือให้กิจกรรมโลจิสติกส์ของพี่เนี่ยมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยก็ให้ตอบประมาณนี้หรือถ้าใครจะตอบแนวอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะแต่เนี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างให้กับทางน้องๆเนาะได้ฝึกซ้อมในการที่จะทำตอบคำถามเรื่องของการสัมภาษณ์งาน ก็หวังว่านะครับ13หัวข้อคำถามเนี่ยนะครับของเด็กโลจิสติกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆในวงการนะครับโลจิสติกหรือเด็กจบใหม่หรือทำงาน 2-3 ปีแล้วเนี่ยแล้วก็น่าจะเป็นไอเดียในการที่จะไปต่อยอดแล้วก็สัมภาษณ์งานนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านฝากติดตามนะครับตัวเพจที่ปรึกษาโลจิสติกเนาะแล้วก็อีกช่องทางนึงคือ YouTube ที่ปรึกษาโลจิสติกเหมือนกันนะครับจะมีเรื่องราวดีๆทุกวันมาให้กับเราได้ศึกษาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ